เดี๋ยวนะหน้าต่าง โอ้หน้าต่างฝั่งนี้ ไม่ตาย โอเคเพื่อนเราจะหายตัว หันเจอปะเจอปะ <laughs> รอยเท้าเราหายโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับทางฝั่งเซอร์อีกแล้วกับยุคแห่งการปรับตัวและก็ดิ้นรนเพราะว่า perk meta ตายยากแทงหลังได้กลายเป็น perk meme ที่เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ผมก็เลยจะเน้นไปที่การหลบหนีแบบจัดเต็มเลยโดยก็จะมีตามนี้แหละ perk แรกก็จะเป็นขนนกเบาสบายโดย perk นี้ได้รับการ buff มาให้รอยเท้าของเรากว้างแล้วก็มองยากขึ้นมากๆแถมมีโอกาสที่จะทำให้รอยเท้าของเราอ่ะหายไปเป็นช่วงๆให้ผีสับสนเนาะแล้วก็รอยเท้าของเราอ่ะจะจางลงไวมากแล้วก็จะหายไปภายใน5วิอ่ะก็คือถ้าเกิดเราหาจังหวะวิ่งฉีกดีอ่ะผีก็แทบจะหลงเราแบบง่ายๆเลย โอเคแล้วก็ในส่วนของ perk ที่2กับ3ก็จะมา combo กันก็จะมีเต้กันหน่อยกับปาดเปรี้ยว โดยเต้กันหน่อยเนี่ยถ้าเกิดเราโดดหน้าต่างหรือโดดตู้แบบไวๆอ่ะรอยเท้าเราจะหายไปเป็นเวลา3วิเนาะแล้วก็ในส่วนไลท์เนี่ยถ้าเกิดเราโดดหน้าต่างแบบไวๆอ่ะเราจะวิ่งไวขึ้น 110% เป็นเวลา3วินะก็จะเท่ากับ perk นี่แหละก็คือโดดหน้าต่างแล้วคือวิ่งฉีกคือหายตัวไปเลยประมาณนั้นแล้วก็ perk สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเดินไวเอาไว้เดินเนียนตอนที่ผีหลงเราไปอ่ะคือจะเปลี่ยนเป็นย่อไวก็ได้นะแต่ที่ผมเอา perk นี้มาก็เพื่อจะไว้มองรอยเท้าเพื่อดูว่า perk ขนนกมันดีแค่ไหนอ่ะ โอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่าเดี๋ยวกูดู แหมร้านค้าชั้นต่ำกับ skin มิคาสะของผมเนี่ยผมนี่ขี้ขิงชิบหายเลย ดูรอยเท้าเราเดี๋ยวมันห่างจากตัวเราแค่แบบแค่แป๊บเดียวเดินติดเริ่มมากระปั่นไฟกันเลยไม่รู้ตัวเลยเสียบสันหลังมาตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยมี rune ด้วย ยุคนี้ยังมีคนใช้ rune อยู่อีกเหรอโอ้โหโคตรจะสุดยอดมาก เอ้าเพื่อนสวัสดี อยู่ดีก็มาแล้วผีก็เมินด้วย <laughs> เอาจนเพื่อนโดนแขวนคือยังไม่ติดสักที ให้ตาย นี่ขนาดแบบ killer ไม่มีอะไรถ่วงเกมเลยเนี่ย มีแค่ rune อันเดียวอะ เชฟผมฉีกกันแล้วกัน ให้เขา moonwalk กันนั้นไป หลงรอยไหม เหมือนจะหลงไปนะ <laughs> ดูดิหลงรอยจริงด้วย เอาเดินหา หาไม่เจอเฉย <laughs> ไอ้ perk เนี่ยผมชอบมาก perk ขนนกเนี่ยคือถ้าเกิดแบบผีหลอกไฟแล้วมันพลาดอะแล้วถ้าเราวิ่งฉีกอะคือเรียบร้อยเลย ผีหลงแบบในเวลาอันสั้นอะไม่รู้จะมีคนช่วยเพื่อนไหม แต่น่าจะทันอยู่คิดว่านะ เมื่อกี้เห็นเฟิงหมินวิ่งไปแล้วคนหนึ่งจะทันป่ะนะอย่าบอกว่าตกเฟส2อะผมก็ฝืนปั่นเกิน เพื่อนนี่ก็ไปช่วยทุกอย่าง ได้ไงทันก่อนเฟส2ด้วยโอ้โหแล้วเครื่องติดกันอย่างนี้โอเคผมต้องทิ้งเครื่องใหญ่แล้วไปปั่นเครื่องไกลๆดีกว่า เดี๋ยวที่เครื่องเหลือ2เครื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็ปั่นช้ามันก็ไหวเอาเรื่องอยู่นะเอาจริงๆรูนไปแล้ว แต่ น่าจะเป็นอะไรอิงปะ เหมือนรูนที่อยู่ดีเลยเนี่ยขี้เกียจหาจะหายเลย คือมันก็ไม่ลดเครื่องไวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะมันเหมือนแค่แบบโดนกระทืบไปอะ เอ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย นึกว่าจะแบบจะรอด เอาว่ะ นึกว่าจะหลอกไฟไม่หลอกกันเลย ผมล้มปะเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยยังไม่ล้ม ยังพอได้อยู่อ้าวหลง ใช่ไหมล่ะ ผมเดินเนียนออกมาได้ <laughs> ไม่หลงก็ทิ้งอ่ะ เห็นป่ะรอยเท้าเราหายไปแล้วเรียบร้อยคือผีหลงเราง่ายมากแป๊บเดียวคือแบบ หาเราไม่เจอ โอเคผมว่าผมหารูนให้เพื่อนดีกว่า นี่ตายเลยไม่รู้ในบ้านใหญ่ไหมบ้านใหญ่ผมไม่ได้เข้าไปเลย นี่ไงผีอยู่ข้างหน้าเรา ไล่ใครอยู่วะน่ะ ไล่เพื่อนอยู่ค่อยโดดมา อ่ะบล็อกให้เพื่อนก่อนทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเพื่อนตาย ผีเซตเบสเนี่ยมีผมชิบหายผมมีอะไรจุกด้วยแถวนี้ ไม่น่าบล็อกให้เพื่อนเลยหาเรื่องใส่ตัวชิบหายไม้ไม่มีด้วย <laughs> ไอ้บ้านใหญ่เฮงซวยเฮ้ยช่วยอย่างนี้เลยเหรอ แม่งสุดยอดมาก โอเคแล้ววิ่งหาเทพต่อแล้วกันเครื่องนี้จริงๆไม่ควรปั่นนะไม่งั้นเครื่องติดกับบ้านใหญ่หมดอะมีบ้านใหญ่เนี่ย3เครื่องติดกันอะโคตรยังสุดจัดมาก อ้าวสวัสดี killer ผมเดินหาเทพนานนะยังไม่เจอเลยผมว่าผมเกลียดหาแล้วผมปั่นสู้ดีกว่า เป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอใช่ไหม อุ้ยตกใจกำลังนั่งมืออยู่เลย โอ้โห เซตเบสปะเนี่ยทำไมผีเช็ดเลือดไวยัง มีไม้อยู่ไหมตรงนี้อ๋อมีอยู่ โอเคเพื่อน เอาว้า โอเคเพื่อนเราจะมาโดดหน้าต่างนี้แล้วกัน เฮ้ยผีหลงวะนะเมื่อกี้ผมวิ่งฉีกกันนะเอ้ยไม่หลง คิดไปเอง โอเคผมจะโดดหน้าต่างนี้ ผมก็จะบ๊ายบาย ไอ้เพื่อนอย่าได้เจออีกเลย ถ้าเกิดผีตามผมชิบหายจริงๆเนี่ย เจอปะ ไอ้เชี่ยเจอด้วย งานหยาบแล้ว เล่นนี่ก็ได้ปะวนมาเจอเฉยเลย ไอ้เพื่อน โดดมาฉีกกันแล้วกัน ฉีกได้ปะเนี่ยไม้ไปเล็กก็ไปแล้วด้วยตอนแรกก็ว่าทำไมเขาจุกนานจังน่าจะพลีมาจับๆเลย หลอกไฟไหม เฮ้ยเกือบแม้เทพว่าหลังนี้ก็ไม่มาแล้วอ่ะผมจะเล่นอะไรเนี่ย คือแทบจะการันตีล้มอ่ะตอนเนี้ย ก็โดดก่อนเลยละกัน โดดมาก่อน โดดโคตรมั่วเลยตายเรียบร้อย ล้มไปเลยละกัน เอ้ยเปิดประตูเลยเหรอ ไปได้ไหมเนี่ยเจ็บอยู่ด้วยโอ้โหออกหมดเลย เจผมต้องเดินเนียนแล้วตอนนี้มาทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ คือไม่รู้ว่าผีจะมาเช็คอีกประตูไหมแต่คิดว่าต้องมาแน่โอเคต้องมาอีกประตูให้ได้อะไม่งั้นผมชิบหายแน่ ไปละ ผมจะโดดหน้าต่างแล้วก็วิ่งออกไปเลย <laughs> คือยุคนี้แบบ มาเล่นกับผีที่ยากมาก ไปแล้วเงี้ย โอเคเมกโดนไล่อยู่เอาตลอดเองให้ได้นะเพื่อน ตัวเองไม่ได้เจ็บด้วย วิ่งฉีกมาให้ได้ละกัน ให้เพื่อนแบบลุ้นหลุมเอาแล้วแต่แบบยถากรรมเพื่อนแล้วกัน <laughs> อ๋อเพื่อนแบบย่อๆหน้าประตูละก็ว่าทำไม ผีไม่ยอมตีล้มไปดีโอเคเดี๋ยวว่าหายห่วงแล้วกัน โอ้รอบนี้เป็นด่าน รังนกแท้ไอ้ข้างหน้าตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่า skin ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นอะไรนะของเคสอะแล้วก็ยูเอียที่เหลือนี่คือ skin โคตรกากเอเลนลงพุงก็โคตรแบบ โคตรจะไม่สวยแล้วไม่เท่มากด้วยเฮ้ยลีเจียนปะเนี่ย ลีเจียนก็เป็นอีกหนึ่งตัวใน patch นี้ที่ค่อนข้างเก่งอะนะถ้าเกิดขโมยทานา มีลีเจียนกับอ้วกอะที่ได้กับทานี่คือแบบโอ้โหเครื่องแทบไม่เดินอะ ขนาดแบบ ตั้งใจปั่นจุ่มแบบเริ่มมาจุ่มเลยอย่างเงี้ยจนเพื่อนล้มอะเพื่อนก็จูนานเครื่องยังไม่ติดสักที นี่ไง แบบไวๆแหละ โดนจิ้มปะถ้าเพื่อนโดนจิ้มผมโดนจิ้มต่อแน่ ไปหมดไหม โอเคแบตหมดไปละผมก็ตั้งใจปั่นต่อแล้วกัน ชิบหายละ ชิบไก่ละฮะ เฮ้ยเราจะโดดหน้าต่างก่อนเลยอย่างงี้ เฮ้ยผีเกือบหลงฉะนั้นผมจะ โดดแล้วก็ฉีกไปเลยบ๊ายบายยุ่งกับผม <laughs> โอเคผีน่าจะหลงนะคิดว่า อันนี้แค่เดาส่งๆอะ โอเคได้เวลาเดินแล้ว โอเคเรียบร้อยหลงรอยเราไปละ <laughs> ไอ้ perk ขนนกผมโคตรชอบเลยคือรอยมันมองยากมากอะ ดูไม่ดีนี่คือแบบหลงรอยง่ายๆเลย นี่ไงเครื่องแรกติดแล้วเพื่อนยังไม่ล้มถือว่าเป็นลางดีมากตานี้ โอเคเครื่อง2ก็ติดไปด้วยความสวยงาม เฮ้ย จีรอบสาวแล้ว ผมจะตายเอาต้องฉีกเลยวิ่งตรงเลยอย่า ถ้าเกิดผมโดนจิ้มคือผมการันตีล้มอ่ะ เอามาไกลแล้วเอามาไกลเลย ทันปะน่าจะทันนะน่าแบตหมดก่อน ทันปะเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วแบตหมดแล้วจะมีใครช่วยได้ไหมเนี่ยเหมือนผีจะคุมอยู่บ้านใหญ่นะ ผมน่าจะต้องไปปะ กว่าที่ก็น่าจะติดเพื่อนน่าจะ โอเคเราจะบอกว่าถ้าเกิด กวางน่าจะติดอ่ะเพื่อนน่าจะตกเฟส2พอดีแต่มีคนฝืนช่วยก็โอเคแล้ว ถือว่าทีมงานคุณภาพผมไม่เห็นออร่าคุณล้มได้ยังไงวะเนี่ยล้มไหนก็ไม่รู้ คิดว่าผีน่าจะคุมโซนบ้านใหญ่แล้วไม่น่าไปไหนไกลเพราะว่าบ้านใหญ่นี่คือแบบน่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เครื่องเลยอะ เฮ้ย เพื่อนใจเย็น ใจเย็น ตามผมจริงไหมเนี่ย ชี้ไปก่อน <laughs> ทันปะ ทันปะ อ่ะหลงไปก่อน ตามไหม ตามไหม ตามนี้หลงทางนะคิดดี โอเคต้องวิ่งฉี่ยาวๆเลย นี่ไงปะคืออยู่รอยเท้าก็หายไปช่วงหนึ่งอะ perk นี่ผมว่าสุดยอดมากเพราะหนึ่งชอบเลย ผมไม่เห็นคนล้มเลยผมว่า perk นั้นแน่น็อกเอาอะ ถ้าเกิดผีเล่นเซตนี้แล้วตีนอนจริงนี่ เรียบร้อยเลยเนี่ยคือผมไม่ได้มากัน4คนมาคนเดียวอะแล้วคือวิ่งหาเพื่อนกันแบบตาแตกแน่ ไอคนนี้ชื่อจะกินเลยนะอะไร อะไรเคนอะไรดีๆแหละจำไม่ได้ช่างมัน <laughs> จำได้แต่มีคาถาคนเดียว เอ้ยตามมาแล้วอ๋อนี่ไงโอ้โหอยู่นี่3หน่อ โอ้โหทันไหมเนี่ย เฮ้ยผีแบตหมดไปก่อนโอเคผีคุมเครื่องเป็นนะผีน่าจะคุมเครื่องมันใหญ่แล้วอะเครื่องหลังมาเล็กนู่นถ้าเกิดมีคนแบบ ไม่รู้เรื่องไปปั่นนี่เราแพ้นอน100%เลยเนี่ยคือเครื่องติดกันหนักมากอะ น่าต้องปั่นแย่ไปก่อนเนี่ยข้างใกล้ติดแล้วอะ ผีคุมปะ ผีอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเพื่อนชิบหายแล้วแล้วผมอยู่ใกล้แค่นี้ มาจิ้มผมไหมน่าจะต้องมาอยู่แล้วฮะ เฮ้ยเอาว่ะผี โอ้โหผีไล่สุดเว้ยโอเคผมก็ไปตั้งใจปั่นดีกว่าอารมณ์ไม้ไปก่อนอย่างเท่มาก โอ้โหเพื่อนแบบ ไม่น่าผมไม่น่าทัน ฝืนเงี้ยไม่ทันนะ ฝืนไม่ทันจริงๆ <laughs> ไม่ตายเหอะ เอ๊ะทันได้ไงวะเนี่ย โดนตีหลังไปก่อนเฮ้ยไม่โดน กี่รอบแล้ววะเนี่ย โอเคถ้าต่างกันพอดี เขาต้องฉีกไอ้เพื่อนอ่ะ เฮ้ยผีจริงเหรอปีนตามเลยเหรอหลงเปล่าไม่หลงหลงก็บ้าแล้ว <laughs> โอเคผมขึ้นเนินไม่ได้นะขึ้นเนินนี่คือแบบผมเดินติดแน่ โอ้โห72ไม่ได้ด้วย ชิบหายลากมาเพื่อน ปล่อยแห้งมาก่อน โอเคนี่ไม้อยู่ผมน่าจะถึงหน้าต่างทันอยู่ เอาหมาเอาน้องบ่าว ไอ้ปีนตามมาก่อนข้างหลังมีไม้อยู่นะต้องเล่นไม้ฝั่งนี้ ผมจะวนได้ปะเนี่ย ลงไม้เลยไม่วนแรงนั่นแหละ <laughs> เขาจะโดดแต่เขาเดินติด <laughs> คนอย่างโลกจัด โอเคผมลากเล่นโซนนี้ได้ปะเนี่ยเพื่อนน่าจะปั่นอยู่อะผมน่าต้องเข้าบ้านใหญ่ก่อน ชิบหายแล้วผมฉีกมั่วเนี่ยเรียบร้อยนะล้มอย่างงี้เฮ้ยเพื่อน เอาว่ะเพื่อนโอ้โหผีมา skill ก่อนไม่ล้มละสบายแล้วรอบนี้ อาจิ้มมาก่อนเรียบร้อย <laughs> โอเคผมฝืนทันปะเนี่ยผมจะหน้ามืดก่อนไหม จากนั้นฝืนติดเลยละกันคือตอนนี้คือจะเหลืองไม่ได้เนี่ยมีคนใกล้ตายแล้ว2คนอะ เรียบร้อยมีคนเดินเกมมันใหญ่ ถือว่าแบบทีมงานคุณภาพมากๆเปิดคนนี้ชื่อเคนดี้ป่ะผมจำไม่ได้อะ อะไรดีๆแหละ <laughs> คนจะขี้ลืมที่ไหนคือมีบทแค่ซีซั่นเดียวอะแล้วผมก็แบบ จำชื่อไม่ได้เลย เอ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนนั้นเฟสแรกอยู่ไม่เป็นไรผมไปเปิดประตูอยู่ฝั่งก็ได้ประตูไหนแล้วลืม ประตูอะไรไงข้างหลังนู่น โอเคเรียบร้อย น่าต้องถึงเวลาผมต้องช่วยเพื่อนละมาพิคาสะโอ้โหตายอะช่วยกันนั้นเลยเหรอ กำลังจะบอกว่านะพิคาสะมาช่วยเพื่อนกัน <laughs> จิ้มไปรอบแล้วเนี่ยจิ้มไปรอบนึง โอเคแต่ผีเป็นหมดก่อน โอ้โหคนนี้แหกหลังไม่มีนะเพื่อนงานหยาบเลยนะ น่าต้องเปิดประตูก่อนเฮ้ย โอ้โหสุดยอดนี่มันทีมเวิร์กหรือว่าแห่งปีส่องไฟโคตรอย่างสวย เอ้าคนนี้ มันอยากบูลลี่ผีไง <laughs> คือยุคนี้เป็นยุคที่แบบถ้าเกิดเรารอดได้นะมันสะใจมากเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบรอดก็คือรอดอ่ะก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ patch ใหม่นี่คือแบบรอดแต่ทีนี้โคตรมีความหมายอ่ะ
เยี่ยนฉันอีกสิถ้ามันจำเป็น
นั่นก็ย่อๆ หมา กลับมาเก็บเฮ้ยอะไรกลับมาด่านเก็บของเก่าอีกรอบหนึ่งเฉยเลย โอเคเริ่มมาปั่นไฟแล้วอย่าทำให้แบบ เสียเปล่า เวลายุคนี้ของเซอร์แบบมีค่ามาก เฮ้ยมีรูด้วย ป่ะน่ะ เฮ้ยผีอะไรป่ะน่ะอ๋อน้องลิน งานหยาบแล้วฮะตอนนี้ถ้าเกิดผมเจ็บที่ผม confirm ล้มเลยเนี่ยยุคนี้คือลินเก่งมากนะ มันไม่มีกัดไม้แล้ว แต่แบกของเราล้มแล้ว <laughs> แล้วมีรูนด้วยคือรูนมันก็ไม่ลดเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะแต่มันก็ยังเป็น perk ที่แบบน่ารำคาญอยู่เดียวถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้นี่คือแบบเครื่องไม่ติดสักทีอ่ะ เห็นตัวปะ เอ้ยเห็นตัวอยู่ เพื่อน ตุ๊บตุ๊บเป้าฉีกไปแล้ว <laughs> ผี เอาผีไปหาเพื่อนเฉยเลย แล้วก็ตามเราอยู่ดีน่าจะไปเจอเพื่อนปั่นไฟอยู่ข้างหน้า sorry เลยกันเพื่อนลากใส่เพื่อนกลับมาช่วยเพื่อนต่อละกัน อ่ะกลับมาปั่นต่อแล้วกันน่าจะติดทันอยู่ถ้าเกิดลินไม่มี add-on อะไรที่แบบ fade นานหรือ fade ไวมานะ ชิบหายแล้วลินมาแล้วไม่ทัน ไล่ใครไล่ผมเป้าอาจจะไล่แต่ไว้ก่อน โอเคน่าจะต้องฝืนปั่นต่อ เรียบร้อยเพื่อนโดนตี ตามผมไหมน่าจะมาหาเครื่องก่อนเลยยี่ เอ้ยโอ้ยไม่เห็นจริงเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นจริงเฉยเลย เอ้ยชิบหายแล้ว กลับมาปะน่ะ อ้าวหันหน้ามาเฉยแล้วก็ไม่ยอมมา ก็ปั่นต่อแล้วได้อย่างนั้น ไอ้คนบรรทุกจะเฟดต่อแล้วเนี่ยจะมีใครช่วยไหมเอ้ยมีอยู่เดาไว้น่าจะช่วยถือว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นงานจัด เรียบร้อยโอ้โหเพื่อนแบบโดนฟาดตีลังกาเลย โอเคน่าต้องรอช่วยได้ไงรู้อยู่นั่นก็ว่าทำไมผีหวงจังโอเคถ้าเกิดผมช่วยเพื่อนผีกลับมาซ้ำนี่ชิบหายเลยนะ คือต้องเทรดเลยอะต้องบล็อกล้มเลยอะ เพื่อนลงมาเดี๋ยวเราบล็อกล้มให้ถ้าเกิดผีมานะ เนี่ยกลับมาแล้วไปเพื่อนไปบล็อกล้มให้ <laughs> ชิบหายเอา อะไรเหรอวะ เราจะไล่นะกันก่อน ผมรอโดดอีกรอบหนึ่งนะ เอ้ยปีนหน้าต่างมาก่อนโอเคผมฉีดโรคเหลืองนะเอ้ยหน้าต่างโอ้โหรีไซเคิลหน้าต่างเพิ่งเคยเห็น เฟดไหมโอ้โหไม่เฟดด้วยเดินตีธรรมดามาก่อน เดี๋ยวนะหน้าต่าง โอ้หน้าต่างฝั่งนี้ ไม่ตาย โอเคเพื่อนเราจะหายตัว หันเจอปะเจอปะ รอยเท้าเราหายโอเคถือว่าเอามันเรียนได้อยู่ผีเจอแล้ว เดินตามอยู่ โอเคแถวนี้ไม่เหลือเครื่องละไม่เหลือก็บ้าแล้วเพื่อนปั่นตรงเนินลากใส่เพื่อน sorry เราแค่จะตายแล้ว มาไหม โอเคน่าจะไล่เพื่อนก่อนฉะนั้นเราก็ฮิวดีกว่า ปะ โอ้โหตามเราอยู่โอ้โหนึกว่าจะไล่เพื่อนแล้วน่ะตอนนี้ไม้ไหมเหมือนไม่มีนะแม่ทึบเนี่ย เดี๋ยวรัดก่อนปะเอ้ยจะบิวค้างมาก่อนได้มีไม้อยู่ มันจะง้างใส่อย่างเดียวเลย เฮ้ยผีตามอยู่ชิบหายแล้วฮะตอนนี้ต้องวนไม้เนี่ย ไอ้หลอกไฟมาอย่างงี้ผมล้มเนี่ย เจาะเจาะเจาะ ลงไปเลย ไม่วนไม่ save แล้วแหละ ยุคนี้เป็นยุคของการแบบ เฮ้ย ข้างหลัง เรียบร้อยเกือบ เมื่อไหร่ผีจะหลงทีเนี่ย คือต้องหาโอกาสแบบฉีกแล้วก็เดินเนียนดีๆเลยอะ โอเคน่าจะหลงแล้วนะ คิดว่า นะ <laughs> โอเคฮิวต่อแล้วกัน ติดแล้วโอเคน่าต้องไปถอดรูให้เพื่อนก่อน รู้สึกเหมือนมีผมกับใครนะเชอริวที่รู้ว่ารูนอยู่ไหนอะ แต่ผีน่าจะห่วงรูนมาก เราควรถอดดีปะ ไม่รู้ว่าเป็นรูนหรือเป็นที่ดีบิสิกเพื่อนสวัสดี ผีมาแล้วเดี๋ยวเราบังให้ เดี๋ยวเราบังให้ หันปะสวย <laughs> ทำการแบบโคตรจะทีเวิร์ก เอ้าผีไม่ยอมตามด้วยผีจะไล่คนนั้นผีมันโกรธาคนนั้นมากๆโอ้โหเครื่องติดกันแน่เออไม่ติดมีรถเหลืองอยู่อันนึง ว่าคนนั้นล้มแน่ตอนบล็อกล้มอ่ะโอ้ไม่ทันละ ไม่ตาย หนึ่งคนแรกกับโทเทม โคตรอย่างเศร้า เอ้ยสุดยอดส่องไฟหรือพับไม้วะน่ะ เพื่อนคนสุดจัด เรียบร้อยก็ล้มอยู่ดี โอเคถือเพื่อนทำดีมากแล้วถ่วงนานเฮ้ยถ่วงเวลาให้นานอยู่ เอ้าโอ้โหสุดยอด เพิ่งปั่นได้แค่แป๊บเดียว เครื่องติดเฉยเลย โอเคตาได้ถือว่ามันแล้ว ได้ลงได้เล่นอ่ะผีหลงหลายรอบอยู่ถือว่าได้คอนเทนต์แล้วกัน โอ้โหโนวันด้วย โทเทมอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเคน่าต้องไปหาโนวันก่อนรู้สึกแพทนี้มันเห็นออร่าใช่ปะ มีหลายที่เราเห็นโทเทมอ่ะขอเดินหาก่อน นี่ไงเห็นปะ เห็นออร่าโนวันนี่คือแบบ เพราะว่าจอกอ่ะคือได้ตีมากแค่คนเดียวอ่ะไม่คนก็สองคนอ่ะแต่คนนั้นตายแล้ว คือท้ายเกมนี่คือไม่มีอะไรช่วยได้อ่ะโอเคผมออกประตูเลยดีกว่า ไม่น่าทัน เฮ้ยลงห้องวีอ่ะ ไม่ใช่ แผนทุกนั้นถอยไปทันเปล่า ไม่น่าทันผมวิ่งออกกลับมาเลยอ่ะ เขาเฟดต่อแล้วเชื่อป่ะ เปิดประตูแล้วผมกลับมาเลย นี่ไงพี่น่าจะเห็นผมนะ ไอ้เสกบุญทับเลยเหรอเพื่อนโคตรอย่างโหดผมนั่งฮิวแล้วกันอย่างนั้น <laughs> ผียังเดินหาผมอยู่เลยแหละนึกว่าผมจะไปประตูนั้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปอะ <laughs> ประตูนั้นกำลังเปิดอยู่ผีไปคุมประตูนั้นปะ โอเค น่าจะไปทันอยู่ เอ้ยเพื่อนเปิดประตูทันเปล่าน่าจะทันอยู่ผีเดินช้าอยู่อะไอ้เหี้ยตีไม่โดนด้วย โอเคเพื่อนเรามาแล้ว <laughs> ผีพยายามบล็อกผมอะ โอเคตามนั้นนะ โอเคคลิปน่าสนุกแล้วนะคลิปนี้ สายแบบสลัดผีมากกว่าที่จะมาจุกคือยุคนี้นี่ถ้าเกิดเราจะมาจุก5เครื่องนี่คือมันยากมาก perk เอาตัวรอดนี่คือมีน้อยอะ ถ้าเกิดจะ5เครื่องจริงคือต้องแบบต้องมาตี้สี่ไม่ก็ แบบมีคนคอยบล็อกคอย trade อย่างเงี้ย น่าจะพอได้อยู่ให้เป็นอย่างนั้นอะโอเคตอนนี้ก็สนุกดีอะ GG ผม